คำเตือนคลิปนี้ไม่มีสาระอะไรทั้งสิ้นหากดูกรุณาทำใจในความกาวของเนเนะด้วย ขอบคุณค่ะ
ฮ่าไม่มีอะไรทำเลยอะ วันนี้จะทำอะไรดีนะ
นี้เธอน่ะ นี้เธอน่ะ
ใครพูดอะ อะอะไรเหรอ
ไม่ลองเข้าไปเล่น TikTok ดูบ้างเหรอ
TikTok อ๋อ แอปในมือถือสินะ โอเค งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวลองเข้าไปดูแล้วกันนะ TikTok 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 ที่มันสนุกมากๆเลยล่ะ ถ้าเนเน่ลองเล่นดูบ้าง จะเป็นยังไงกันนะ
Y la cosa suena ra. Y la cosa suena ra. Scooby-Doo pop. Pop, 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 ra. Scooby-Doo pop.
ขี่ล่าสัตว์เมาขี่ล่าสัตว์ ข้าแจกคานข้าแจกคานทะลกหนังมันออกมาหมดทะลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
น้องเห็ด ที่มีปี ลูกกะตา และก็งา เติมคิ้วเติม งวงมา ครึ่งเอส ตีน หาง ช้างน้อย
อ่า มึงคิดว่ามึงโตไงสิมาญาติเมียกูเตะอีน้อยๆมึงถอยไปกูสิเตะปากบักนี่อ๋อ มึงเข้ามาโลดมึงเข้ามาเลยมึงเข้ามาเดี๋ยวนี้ เตะปากมึงหานะมึงบังอาจมาเหยียมกูเตะ เห็นกูตัวน้อยๆตีนกูหนักได้ละเออเตะปากมึงสะบอเนี่ยเตะปากมึงสะบอ
เออดีขำว่ามาปั๊มนี้กูชอบเลยอ่ะงี้เอาเก้าห้าเท่าไหร่
สี่สิบห้าครับ เก้าหกห้าสิบสี่ถ้าเก้าเจ็ดเนี่ยหกสิบสามครับ
เออมึงนี่เก่งเลขพิชคณิตเนี่ยมึงไปสอบโอลิมปิกนะงั้นเอาเก้าแปดเจ็ดสองมาเต็มถังมึงจะบ้าเหรอ มึงจะบ้าหรือเปล่า
กูต้องเหงาอีกแล้ว กูอยากมีแฟน กูอยากมีแฟน